นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง หญิงสาวผู้เก็บสะสมความทรงจำ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ท่ามกลางขุนเขาและทุ่งหญ้าอันเขียวขจี มีหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน ในฐานะผู้มีพลังพิเศษที่หาได้ยาก เธอสามารถเก็บสะสมความทรงจำของผู้อื่นได้ ผู้คนที่ทุกข์ใจหรือเศร้าเสียใจมักจะมาหาเธอ เพื่อขอให้ลบความทรงจำที่ทำให้พวกเขาเจ็บปวด หญิงสาวจะใช้พลังพิเศษทำให้ความทรงจำเหล่านั้นกลายเป็นลูกแก้ว และเก็บไว้ในหีบไม้โบราณ ที่เธอเก็บรักษาเอาไว้อย่างระมัดระวัง เมื่อใครสักคนมาหาเธอ พร้อมกับความทรงจำที่ยากจะรับมือ หญิงสาวจะนั่งฟังพวกเขาอย่างสงบ จากนั้นเธอจะใช้พลังพิเศษในการดึงความทรงจำนั้นออกมาจากหัวใจของพวกเขา ทำให้กลายเป็นลูกแก้ว และเก็บมันไว้ในหีบไม้ ความเจ็บปวดและความทุกข์ใจของพวกเขาจะถูกลบออกไป ทำให้พวกเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้ง หญิงสาวทำเช่นนี้มานานหลายปี หีบไม้ของเธอเต็มไปด้วยลูกแก้วความทรงจำมากมาย บางความทรงจำเกี่ยวกับความรักที่พังทลาย บางความทรงจำเกี่ยวกับการสูญเสียผู้เป็นที่รัก และบางครั้งก็เป็นความทรงจำของผู้คนที่ทำผิดพลาดในชีวิต และไม่อยากจดจำมันอีกต่อไป หญิงสาวเชื่อว่าเธอกำลังช่วยเหลือผู้คน แต่ลึกๆในใจ เธอก็เริ่มรู้สึกเหมือนเธอพลาดอะไรไป และการสะสมความทรงจำที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดนั้น เริ่มทำให้เธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว วันหนึ่ง มีชายหนุ่มแปลกหน้าเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน เขาเป็นคนเดินทางที่มากับสายลมหนาวและเสื้อผ้าสีซีดจาง ชายหนุ่มมาหาหญิงสาว เพื่อขอให้เธอช่วยลบความทรงจำบางอย่าง ที่เขาไม่อยากจดจำอีกต่อไป ข้าต้องการลืม ชายหนุ่มกล่าว ความทรงจำของข้าช่างหนักหนาเหลือเกิน ข้าไม่สามารถทนรับมันได้อีกต่อไป หญิงสาวพยักหน้ารับ และเตรียมจะใช้พลังของเธอเช่นเคย แต่ก่อนอื่น เธอต้องฟังเรื่องราวจากชายหนุ่มเสียก่อน ชายหนุ่มเริ่มเล่าเรื่องของเขา ข้ากับเพื่อนรักเคยเดินทางไปด้วยกัน พวกเราเป็นเหมือนพี่น้อง ข้ารักเขาเหมือนกับคนในครอบครัว แต่แล้วในการเดินทางครั้งสุดท้ายของเรา พวกเราพบกับสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง มันโจมตีเราอย่างไม่ทันตั้งตัว และข้าเกือบถูกมันฆ่า เขาช่วยข้าไว้ ชายหนุ่มหยุดพูดไปครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า หญิงสาวมองเห็นน้ำตาที่กลั้นเอาไว้ไม่อยู่ เขาสูดหายใจลึกๆก่อนจะเล่าต่อ เพื่อนข้าสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยข้า เขาต่อสู้จนตัวตาย แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอด ข้ารอดชีวิตมาได้เพราะเขา แต่ทว่าข้าไม่อาจทนรับความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อนรักเช่นนี้ ข้าอยากลืมมันเสีย อยากให้มันหายไปจากความทรงจำของข้า หญิงสาวฟังอย่างตั้งใจ หัวใจของเธอรู้สึกหนักอึ้ง แต่เธอยังคงนิ่งก่อนที่จะเอ่ยปากพูด เจ้าบอกว่าความทรงจำนั้นทำให้เจ้าทุกข์ใจมาก แต่ข้าอยากถามเจ้าอย่างหนึ่ง ถ้าเจ้าอยากลบความทรงจำนี้ไป หมายถึงเจ้าต้องการลืมเพื่อนของเจ้าใช่หรือไม่ ชายหนุ่มหันมามองหญิงสาวด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจ ข้าจะลืมเพื่อนของข้าอย่างนั้นหรือ หญิงสาวพยักหน้า ใช่ การลบความทรงจำครั้งนี้หมายความว่า เจ้าจะลืมทุกอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น รวมถึงเพื่อนรักที่สละชีวิตเพื่อช่วยเจ้า ความรักและความกล้าหาญของเขาจะหายไปจากหัวใจของเจ้าเช่นกัน ข้าขอถามเจ้าอีกครั้ง เจ้าต้องการลืมจริงๆหรือ ชายหนุ่มนิ่งงันไป เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน ความทรงจำของการสูญเสียและความเจ็บปวดนั้น หนักหนาเกินกว่าที่เขาจะทนรับได้ แต่ความรักและความผูกพันกับเพื่อนของเขา ก็คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้ ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนรักนั้นเต็มไปด้วยความหมาย เขารู้ว่าถ้าเขาลบความทรงจำนี้ออกไป เพื่อนรักของเขาก็จะหายไปจากชีวิตเขาตลอดกาล ข้าทำไม่ได้ ชายหนุ่มพูดเสียงแผ่วเบา ข้าไม่อาจลบความรักและความเสียสละของเขาได้ แม้ความทรงจำนี้จะทำให้ข้าเจ็บปวด แต่ข้ารู้ว่ามันมีค่ามากกว่านั้น หญิงสาวยิ้มบางๆเมื่อได้ยินเช่นนั้น ข้าเชื่อว่าเจ้าเลือกได้ถูกต้อง ความเจ็บปวดจากการสูญเสียอาจทำร้ายเจ้า แต่ความรักและความทรงจำที่เจ้าเก็บไว้ เกี่ยวกับเพื่อนรักของเจ้า จะทำให้เจ้ารู้ว่าเขายังอยู่ในใจเจ้าเสมอ แม้ว่าเขาจะจากไปแล้ว แต่เขาจะไม่มีวันหายไปจากหัวใจของเจ้า ชายหนุ่มเอ่ยขอบคุณหญิงสาวก่อนจากไป หญิงสาวได้เรียนรู้จากการพบชายหนุ่มว่า การเก็บความทรงจำของผู้อื่นไว้ อาจไม่ได้ช่วยพวกเขาเสมอไป บางครั้ง การรับมือกับความทรงจำและความเจ็บปวด อาจทำให้คนแข็งแกร่งขึ้น และค้นพบคุณค่าในชีวิตที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน จากนั้นเป็นต้นมา หญิงสาวไม่ได้เก็บสะสมความทรงจำของผู้อื่นอีกต่อไป แต่เธอเลือกที่จะฟังและช่วยพวกเขาเรียนรู้จากความทรงจำเหล่านั้น ด้วยความเข้าใจว่าความทรงจำทั้งดีและร้าย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแห่งชีวิต